พิมพ์เตรียมน้ำเปล่า น้ำประปาเนี่ยค่ะ ใส่กะละมังมาประมาณลิตรครึ่งนะคะ เดี๋ยวก็จะใส่ น้ำยาเร่งรากไป สองฝา เดี๋ยวพิมพ์จะแช่ฟ้าทะลายโจรที่ถอนมานี้ไว้สักประมาณ สิบห้า นาทีในน้ำยาเร่งรากนะคะ เดี๋ยวหลังจาก สิบห้า นาทีเราจะมาทำการปลูกกันค่ะ ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม นี่คือแปลงฟ้าทะลายโจรของพิมพ์ค่ะ ไปเอาต้นกล้ามาจากข้างๆห้องของเพื่อนวันนี้ แล้วก็ลงปลูกในแปลงที่ข้างบ้านตัวเอง หวังว่าจะรอดทั้งหมด ดูก็สดชื่นดีอยู่นะคะ ส่วนตรงนี้เป็นแปลงเมล็ด ที่พิมพ์เพาะไว้ เพาะบ่มในกระดาษทิชชู่ แล้วก็เอามาลงดิน เมื่อคืนนี้เป็นคืนที่สองแล้วที่ เมล็ดของเราตรงนี้ลงดินไป แต่ว่ายังไม่มีเมล็ดงอกขึ้นมา ก็รอลุ้นกันต่อไปว่าจะงอกขึ้นมามากน้อยแค่ไหน ปกติแล้วฟ้าทะลายโจรจะงอกง่ายมาก แค่เมล็ดแก่แล้วแตกลงดินมันก็จะงอกผลิขึ้นมาของมันเอง เมล็ดที่พิมพ์เพาะแล้วก็เอาลงดินไปนั้นก็ประมาณ ห้าร้อย เมล็ดนะคะ ก็หวังว่าจะงอกขึ้นมาครบทุกเมล็ด แล้วก็ข้างหลังของพิมพ์นี้ก็คือแปลงที่พิมพ์เตรียมไว้เพื่อที่จะลงฟ้าทะลายโจรที่เพาะไว้ หวังว่าทั้งหมดจะงอก แล้วก็หวังว่าแปลงเพาะของพิมพ์จะมีต้นฟ้าทะลายโจรงอกงาม แล้วก็ ที่พิมพ์หวังที่จะปลูกเยอะขนาดนี้ก็คือวันก่อนพิมพ์ไปตรวจ Rapid Antigen Test ตรวจหาเชื้อโควิดที่กรุงเทพเพราะว่า ลูกสาวของพิมมีอาการไข้ไม่สบายแล้วก็เลย กังวลว่าจะติดเชื้อโควิดหรือเปล่าแล้วก็พยายามที่จะหา ชุดตรวจที่พัทยาก็หาไม่ได้เลยสุดท้ายก็ไปได้กับ พี่พยาบาลจิตอาสาคนรู้จักที่กรุงเทพ ก็เลยรีบขับรถบึ่งไปที่กรุงเทพพอไปเห็นสภาพความเป็นอยู่ของของคนจนที่ไม่มีบ้านคนคนจรจัดแถว ย่านโรงแรมรัตนโกสินทร์ย่านสนามหลวงก็เลยแบบ สลดใจกับภาพที่เห็นคือคนที่นั่นเขาไม่มี เขาไม่มีแม้แต่ ที่อยู่ที่อาศัยไม่มียากินแล้วก็ถ้าเกิดเขาติดเชื้อขึ้นมาเนี่ยก็คือ การที่จะได้รับโอกาสในการเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลก็น้อยมาก ก็เลยพิมก็เลยกลับมาจาก ตรวจสุขภาพของลูกตรวจหาเชื้อโควิดให้ลูกกับตัวเองแล้วก็ลูกสาวคนโตแล้วเนี่ยก็เลย จัดเตรียมไถดินกลบพวกนี้แบบ เตรียมเพื่อที่จะปลูกฟ้าทะลายโจรคือพิมจะทำเป็นแคปซูลแล้วก็เอาไปบริจาค ก็ หวังว่าฟ้าทะลายโจรของพิมจะจะโตไวๆแล้วก็จะได้ช่วย คนยากไร้เหล่านี้ได้บ้าง ก็จริงๆแล้วฟ้าทะลายโจรมันใช้เวลาในการเจริญเติบโตกว่าจะเก็บเกี่ยวได้ก็ประมาณ สองถึงสาม เดือนพิมหวังว่าในระยะเวลา สองถึงสาม เดือนนี้สถานการณ์โรคโควิดในบ้านเราจะคลี่คลายและไม่จำเป็นต้องใช้ฟ้าทะลายโจรที่พิมพ์ปลูก ยังไงก็ช่วยกันลุ้นช่วยกันภาวนาช่วยกันรักษา สุขภาพของเราแล้วก็คนในครอบครัวเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมคลิปของพิมพ์ สวัสดีค่ะ